ลงเลย ว่าว่าไอ้หนึ่งว่าโอเคลงเลย
สะพานมีหลังคาครับ
ทาง ทางอินลูกทุก
สวัสดีครับผม FC อ่าการัวออนทัวร์นะครับผมวันนี้ผมอ่าก็ได้มาอยู่กับหลานโบอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะมีภารกิจอ่าอันยิ่งใหญ่ครับผมเป็นภารกิจตีผึ้งครับผมแต่ก็เดี๋ยว เดินทาง ต่อไปอีกกิโลนะ
ประมาณสองโลแปด
อ่าประมาณสองโลแปดครับผมแต่ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับผมเดี๋ยวเวลาเดินครับอ่าเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศค้างๆให้ดูครับผม ไป
โบบาดีโบนะ น้ำมัน ได้เกี่ยวเกี่ยวได้เกี่ยวเปล่า น่ะ หาช่องนี้นี่ตักได้ เออเอาพอแล้วนะ เอา เฮ้ย
อยากอยู่อีกหนึ่งหมิ่นยัน
อย่ามั่วให้ทำมา
อ่านี้ได้ไหม
ลั่นนะครับอย่างนี้มันกันแล้ว
อ่าอันนี้ได้
แก้มันจะต้องได้แต่แก้
นี่ก็เดี๋ยวเชียร์ เชียร์ฟางโพดตรงนี้
ครับ
ยาวแม่บอยแกตันนะ
อย่าให้เรารู้เดี๋ยวผม
เลี้ยงเลยเลยตอนนี้เลี้ยงก็มือนี่เลย โอ้โหวักมัน โอ้โหสองหัวแล้วมั้ง
ได้ไหมเราได้เป็นหูปนี้
ได้ ได้
เดี๋ยวว่า วันอาทิตย์ ก็โคนี่
เที่ยวเลยสี่สิบเนี่ย
สี่สิบ
อะไรก็
สี่สิบตัวนี้
เร่งขึ้นเพื่อนเลยว่าวันนั้นกวนเดี๋ยวได้ไงเบอร์ผมก็
อันนี้อันหนึง
ครับ
ได้สัก
สามชั่วโมง
สามชั่วโมงนะ
อย่างหนึ่งสองสามนาที
อ๋อรังสองสามนาที แล้วก็จุดพอจุดปลายนู่น
ใช่จุดปลายนู้น
เพื่อที่
อันนี้มันค่อยๆขาดไปเอง
อ๋อคาดไม่พื้นใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาไฟมันติดขึ้นมามันจะขาดไปเอง
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ขาดเราก็เอาไฟแช็กตัดก็ได้เอามีดตัดก็ได้ ตัดแล้วก็เป่าเป่าเป่ามันก็ติดขึ้นมาอีก
อ่า นี่ทำปลาหน่อยจ้ะ
อันนี้คือภาษาที่เราเรียกครับเขาเรียกอะไรนี่
มอง
มอง
ใจ
อ่าอันนี้สำคัญเลยใช่ไหม
ใช่
ครับ
อันนี้กับลูกทอยสำคัญ
ลูกแบบครบดิ
อ๋อโรทอยที่เขากำลังหนัง
แกแกแกว่าใจใจลูกแบบครบตั้งทีดู
อ่า
สองสิ่งเนี้ยสำคัญ
เป็นอะไรเป็นไม้ใช่ไหม
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผมว่า เขาใช้งานยังไงนะครับผม
ตอนนึงอะคอยคอย
อ๋อ นี่เสร็จแล้วนี่คือเขาเรียกอะไรครับ
ตอนนึงคอยได้ พอแค่จับไปยอด
อ๋อนี่โคร
เออ
ยกไปใส่น้ำผึ้งนะครับผมนี่
หลวงอี
นี่
อ่ะ
เอาก็ทำอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้มาล้อมวงกินข้าวกันครับผมแล้วหลังจากกินข้าวเสร็จก็เดี๋ยวก็เราจะไปขึ้นบนเขาด้วยการ
ก็วางก็วันน่ะ
เดินเท้ากันครับผม
สิ่งนี้
ได้
วางด้วยเว้ย
อ่ะนี่นี่ตอนนี้ทำอุปกรณ์ถึงจะกินข้าวเสร็จแต่ถึงเราไปไหนเราขึ้น
เตรียมตัวเตรียมตัวเดินขึ้นเขาครับ
เตรียมตัวเดินขึ้นเข้ากับต่อใช่ไหมครับผม
ครับ ขึ้นไปต้นผึ้งเลยครับ
อ๋อ เป็นระยะทางประมาณ
สามโล
สามกิโล
สามโล
สุดท้ายก็ก็หนาพงเลยเนาะแปลงว่านะ
อ่ะก็มาถึงสุดทางแล้วครับผมต้องอ่าคนสัมภาระขึ้นหลังแบะเดินกันไปครับผม
เจ้า
แล้วก็ แต่ละคนก็
พอดอกไอ้พอ
คนละอย่างคนละอย่างขึ้นไปครับผม
นี่เลยการเลือกอ่ะเดี๋ยววันนี้จะอยู่
เอ้ยล่า
อันนี้ใช้ถึงกับ
เตี้ยมันจะลืมเขาเอ้ย
ได้ป่ะครับ
ล้อหน้าทางนี้ใช่ไหม
ครับ
ยิ่งคิดแล้วมิดนะ
จะจอย
อ่าล้อหน้าทางนี้
เดี๋ยวจอยจะจอย
ไปวันวันนี้ผม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไป เดี๋ยวทีนี้ก็ให้ผ่านเตย นำไปครับผม
ต้นกาแฟ
โอ้นี่ต้นกาแฟ
ครับ ต้นค้างคาวดำ
อันนี้ต้นขาวขาวดำเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ได้รู้ไหมนะ
ดอกนะ
ดอกไหม
กำลังจะบาน
ต้นค้างคาวดำ
ปลาเพลง
ต้นร่วง
มีหลายตัวเลยมึงปลา ลูกสวยนะ
อืมลูกอะไร
ไม่รู้จัก อยู่มันเต่าร่าง
เออ
ไม่รู้ลูกอะไรสวยอยู่มันเต่าร่าง เหมือนกันเลย กัน
หมูขึ้นนี่ตัดยา
นี่ตอนนี้ก็เราเดินมาระยะทาง ประมาณ สองโลได้เลย สองโลได้เลยสองกิโลได้เลยใกล้จะถึงแล้วครับผม ก็ได้เหงื่อแล้ว <laughs> ได้เหงื่อครับผม ไปเดี๋ยวยังนิดเดียวเลยแค่ที่ถึงนะ อันนี้ก็เป็น <laughs> นี่ก็เป็นเส้นทาง ชันจักริด ตาเตยของเราก็
ออกมาที่แย่แล้ว
น้ำมันเครื่องแห้งนะครับตอนนี้
ความร้อนขึ้น นี่ถอยไว้ก่อนเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงโคนต้นผึ้งแล้วนะครับผม
เออครับเลย ขึ้นมา กี่ตัวเลย โนเรส อันนี้เป็นตัวเลยนะ
ตัวโนเรส
นี่นอเรส
ตัวกันนี้
ครับ
นี่เป็นตั้ง
กดก่อน ครับช่วงนี้ก็ต้องปิดไฟแล้วครับผม
เราไปทิ้งได้
เอาเข้าบ้านเลย
เราได้สัมภาษณ์เลย
เอาเข้าบ้านเลย
ตัวผู้มันไม่มีแหลกใน
อ๋อนี่ตัวผู้เนี่ย
ครับ
อ๋อ
เอาเข้าบ้านเลย
เออ
เหมือน
เนี่ยตัวมาเป็นขน นั่นนะดิ
เออถ้าเปิดไฟแรงขึ้นกล้องอะไรมิน
ทำอาจารย์ดิ น้องเต้
ฮะ
ทำอาจารย์
รีรีรีไฟน้อยหน่อย เออ
ทำอาจารย์นู่นที่เขาเข้าบ้าน
เออได้
ตัวผู้ตัวผู้ ผสมพันธุ์แล้วก็ที่แง่แก่
เอ็กมัน
อันนี้ก็เป็นร่องรอยของหมี่นะครับผม
โอ้
ก็คือหมี่มันจะขึ้นไปกินน้ำผึ้งแต่ว่า
โอเค
ต้นญวนมันเป็นต้นไม้ที่ว่าลื่นนะครับผมเลยขึ้นไม่ได้เลยทิ้งร่องรอยไว้
ไว้ไม่หมด
ไม่มีอะไรไม่เป็นไงกัน
อย่างเดียว
เพื่อพี่บอยเอาไม้เหรอ
ว่าไอ้ เอ็กเมน
ก็ในส่วนตรงนี้นะครับผมเป็นส่วน ที่พี่ๆเขาช่วยกันทำโรงปั้นนะครับผม
เอาคนนั้น เอาไว้ก่อนนะ
มันอ่าเป็น ปั้นน้ำผึ้งออกจากรังแล้วก็น้ำผึ้ง แยก กับขี้ซ่าออกไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเอาไปทั้งหมดจะเอาไปไม่ได้ครับผมมันหนักครับผมเอาแต่น้ำผึ้งก็หนักเต็มที่ไปแล้วครับผม
ตัวนี้ตามทุ่งกระทุ่งกระจังในเยอะกัน เอาส่วนรวมไม่ส่วนรวมมา
ใหญ่เลยมีจะได้หมดกูวันไม่ไหวแค่
ลังจะปั่นเสร็จแล้วครับผมนี่ก็นำผึ้งลงมาทางอ่าไม้ที่เห็นเลยนะครับผมแล้วก็ลงเข้าไปในซอบ ก็ช่วงนี้อาจจะมืดสักนิดนะครับผมทำให้ท่านผู้ชมอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่าส่วนตรงนี้เปิดไฟไม่ได้เพราะถ้าเปิดไฟคือตัวจะมารบทันทีครับผมแล้วก็ตอนนี้พรานก็ได้ จุดไฟแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังจะขึ้นต้น แล้วก็ก่อนขึ้นต้นนะครับผมก่อนขึ้นต้นไม้ก่อนนั้นก็ต้องมีการกราบไหว้ขอขมากันก่อนนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พรานเตยได้ขอขมาขอได้แล้วก็ ขึ้นต้นไม้กันเลยครับผม แล้วก็ส่วนด้านบนต้นไม้นะครับผมตอนนี้ก็พรานบอยได้ขึ้นอ่า ตีรถทอยปักรถทอยขึ้นไปแล้วนะครับผมอยู่ข้างบนแล้ว แล้วก็นี่รังผึ้งที่อ่าพรานเตยได้ขึ้นไป ซอดซ่องมาแล้วนะครับผมได้ไปซอดซ่องมาแล้วนี่ รังสวยๆหัวน้ำสวยๆครับผม
ฮะ
ด้วย
ครับ
มองเหมือนกัน
สอง หึ
หมดเลยหัวไม่ร้อนไป
ข้างบนเหรอ
เฮ้ย
นี่แหละ แป๊บนึง
ไปที่มัน รีโบของตัวเดียวมาว่ามันเลยก้นได้ มันขึ้นไม่มันขึ้นถึงปังดีเดียวมันขึ้นถึงปังได้ไปเรื่องเงี้ยเสียไปปังไป คิดหมดเลยหมดเลย หัวไม่ร้อน
น้องเต้ย ขึ้นยัง มาเต้ยพอบะขึ้นยัง
แม่ยิงไปอยู่สามเดือน
ไอ้พวกนี้เอาไอ้น่ะ
ครับโอ้ยมันยิกกันอยู่เลย
บอกนี้น่ะ
ครับตั้งแบบนั้นเออ มามีกีตาร์นี่แยะไว้ควายนี่เดียวกี่ปัน
กี่ปันไว้ควายอีกปันน่ะ
ว่างเลยจริงไหม
ไปว่าน่ะ
ติดเพิ่มนักสี่ห้าปีแล้วก็ไม่ได้กลัวว่างั้น ไม่แกช่วงแกติดว่างนั้น
ลุงแม่นะแม่นั่น
ยังไม่ดันลงมันต้อง
ลงลงไม่ลงไม่
เดี๋ยวจะมันคอยลง
มันไม่ลงมันจะไปไหนนะ
ลงเลย
เอาผมอย่างข้าวร่างมือกี้คน
เอาดึง ดึงเอา ยอด
อาจจะเลยอาจจะ ด้วยด้วยด้วย พอพอพอ บ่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  ดึงไปเลย อาจจะเลยนี่เลย
เอาใส่ตัวดึง
แต่ตัวดึงนะ
ดึง ดึง
เอาดิ
ไม่กีตาร์เลยเนี่ยควายหลอกเบ้าก็จะต้องไปที่นี่กีตาร์เลย
น่าได้กวบนี่
เจออะไรไหม ดีนะโอเคกิ้งเดี๋ยวไม่ทำไม่ทัน
ได้ไหม
ได้เนาะ ต้องนั้นแล้วต้องนั้นแล้วโตโต ไปไป ต้องนั้นแล้วต้องนั้นแล้ว ยอ อะไรครับช่วยเรา
เป็นเด็ก
นี่นะนี่นะ
ครับ
อันนั้นไม่ใช่ป่ะ
ยกได้
เราใช้ป่ะมือมือเครื่องเดียวช่วยหน่อยต้องนั้นเลย เอาว่าขึ้นขึ้นขึ้น หายขึ้นเนี่ย เดี๋ยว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 เกี่ยว เอาครับได้ นะผมเดียวปล้ำหน่อยไหมนะ
เอาไปเลย
เอาไปเลย
ช่วงหมดเลย
ต้องทอดต้องทอด
ขึ้นกับน้ำ
เอาได้กันช่วย
โอ้ย โอ้ครับเลิศแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ครับครับ
มีเกลือเลย
เอาแต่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 เดี๋ยวมา
นี่
เอาแต่
นั่นไปไปนั่นนี่ก้อนเอาเดี๋ยว
เอาไป
เอาก็ได้เอาเองก็ได้
อืม เอาเอาเอา เดี๋ยวเขาจะแก้
แก้มคนชื่อ
ได้
แก้มคนชื่อถ้าคนไม่ชื่อหรอวะ
เดี๋ยวจะนวด เอา
เราไม่แรงกว่าใช้ร่างใช้หน้า
สวยย่อสวยย่อ
งั้นไม่นุ่งเบีย
ปลาเปลเนี่ยชุดนี้
สวยย่อสวยย่อ
ไม่จริงไม่จริง
ครับ ถ้าไม่มีอันนี้อยู่ไม่ติด ลงตั้งแต่รังแรก
อาจจะ
เหมือนได้ปลดปล่อย
ปลายกิ่งบัตเตอร์จองมันจะไหม
กิ่งที่ผมไปปลายกิ่งเอาหมดแล้ว ไม่บางบางกิ่งมันเป็นกิ่งโล่นไง คือมันมีปางอยู่ปลายไง ถ้าเราเอาจากกิ่งปุ๊บมันรูดมาหาปางโคนอีกเราต้องลงมาเอาอีก เราต้องลงมาเอาเคโครจากโคนไปอีก พอเราโรยถึงมันรูดมาหาโคนอีกนอกจากเอาลูกทอยตอกหลักดักไว้ได้
ไอ้นี่ก็น่าไว้นี่น่ะนางฟ้าตะคืน แต่มันที่แจ้งนั้นหมามา
ส่วนข้างหน้าก็ชุดแบะ ไปไว มาก โอเคครับผมเดี๋ยวก็คอยไปดูกันว่าที่แบกไปนี่คือ ได้ไปเท่าไหร่ ตอนนี้ขอเวลาเดิน กลับก่อน
ไม่พลัดไม่พลัด
ไม่พลัดเตรียมพลัดแล้วครับผม หลานเบียร์เอาเองอะตอนนี้
หนักแล้วหนักเพิ่งนี้
อ้าว ดิบวันนี้
เออ
ไม่ต้องมีแกเปลี่ยนแล้วนี่
ก็หลานโบก็เป็นคนขับเลย
เดือน เป็นเดือนนะเป็น จุดสองเมตร ถึงรถ นี่ไงดอกตะเคียน เต็มพื้นเลยเนี่ย
นี่อ๋อ นี่คือดอกนี่คือดอกตะเคียนเนอะ
เนี่ยดอก ใช่เนี่ยดอกตะเคียน
เดี๋ยว
บางพื้นที่เรียกโดแหลม
เออโดแรมถ้ามันถ้ามันยังไงเล็กๆเราจะโดแรม
ใช่บางพื้นที่เรียกตะเคียนอันเดียวกัน
อืม แต่ว่า
อืม
แต่ว่านี่แค่
แต่พอแยกเขาก็
เนี่ย
รังเป็นสี
เรียกไอ้
เนี่ยเนี่ย
เหลืองเนี่ย
นี่เขาพอแยกเขาเรียกไอ้
อ่า
เนี่ยเกสรมัน
อ๋อ
นี่ดอกมันที่ร่วง
ตัวจะเขียนสามพอนพอแยกนี่นะ
นี่โอ้
ใช่ ดอกตะเคียนสามพร
อืม
ดอกมันเยอะ ถึงปลายทางแล้ว ทางหมดกิโลเลย สองสองตรงนี้
ตรงนี้เรา
หกสิบ
หก หกสิบเจ็ดสิบ
ยังกินได้ไหมวะ
ได้
เตี้ยผมมาตั้งกาด กี่ทีจ้ะ
ขณะนี้เวลาตีห้าครับผม เราก็ได้มาถึงเตปักนะครับผม
เอาครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเช้านะครับผม ก็สำหรับเมื่อคืนนะครับผมก็ ก็ได้ขึ้นไปตีผึ้งนะครับผมแล้วก็ไม่หมดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเขา ต่อกันพรุ่งนี้แต่สำหรับวันนี้ ผมต้องกลับก่อนนะครับผม แล้วก็ได้น้ำผึ้งก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นาทีได้ครับผม แล้วก็กลางคืนอาจจะมองลำบากสักหน่อยครับผม มันมืดพอเราไปตอนมืดเราเปิดไฟไม่ได้พอเปิดไฟนะตัวเยอะนะครับผม แล้วก็เมื่อคืนเราก็ได้ลงมาจาก เทตีผึ้งก็ประมาณ ตีสี่นะครับผมตีสี่ต้องลงแหละเพราะมันสว่างนะครับผม ตอนนี้ก็ทุกคนก็ นอนครับผม <laughs> นอนเดี๋ยวตื่นมาก็เราเดินทางกลับครับผม เห็นว่ามีประมาณห้าสิบรังนะครับผม ก็วันนี้จัดไปแล้วหน้าที่ประมาณ ยี่สิบสามสิบน่าจะได้ครับผมเดี๋ยวคอยไปสอบถามพรานโบอีกทีครับผม เอาครับผมขณะนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงกว่าๆครับผมตอนนี้ เราก็ ออกมาจากที่ จับผึ้งแล้วนะครับผม ส่วน คนแค่เรือก็เขาก็ยังอยู่บนนูนนะครับผมเพราะว่า จับไม่หมดนะครับผม เมื่อคืนยังจับไม่หมดเพราะมันเยอะเกินนะครับผม เวลาก็ เวลาตีสี่ เราก็ต้องลงแล้วเพราะว่ามันจะทำให้ หลังจากตีสี่มันจะทำให้สว่างแล้วก็มันจะจับไม่ได้ผึ้งมันจะรกใช่ไหมนุ่ม เออแล้วก็เมื่อคืนก็ได้จับไป เมื่อคืนก็ได้จับไปประมาณเอ่อยี่สิบบาทรัง ก็ได้น้ำประมาณร้อยนิดๆซึ่งส่วนข้างบนนู่นแค่เรือก็ ประมาณ สามสิบ รังนาได้ อ่าสามสิบรังนาได้อยู่ สามสิบสี่สิบไปดูแหละ คาดการณ์ว่าน่าจะ ยอดรวมได้น้ำก็น่าจะ สามร้อยสี่ร้อย ได้เลยนะเออ แล้วก็ วันนี้ก็ ผมต้องขอตัวกลับมาก่อนแล้วก็ส่วนคุณแกอยู่ก็เดี๋ยวคืนนี้เขาก็ไปจับกันต่อแล้ว จับกันต่อแล้วคืนนี้จนว่าหมดนั่นแหละ สองคืนสามคืน จนว่าหมด แต่ว่าต้นต้นไม้ต้นนี้ก็เห็นว่าขึ้นยาด้วยใช่ไหม ต้นต้น
ยวน
เออเป็นต้นยวน ต้นยวนนี้ขึ้นยา มันลื่น แล้วก็ แล้วก็ได้เห็นร่องรอยก็อะไรนะ
เป็นมีดำ
เออเห็นร่องรอยก็มีดำขึ้น
มีไกว
มันพยายามขึ้นจะไป กินน้ำผึ้งใช่ไหม แต่ลักษณะมันจะขึ้นได้ไหม
ไม่ขึ้นได้
มันมันขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ต้นลื่นต้นใหญ่เลย
เออ ต้นลื่นแต่ถ้าเป็นต้นไม้อื่นๆมันขึ้นได้ใช่ไหม แล้วก็ทีมงานผ่านโบก็มีผ่านเบี้ยผ่านเตย สำหรับผ่านบอยหลับ <laughs> หลับ เพราะเมื่อคืนลงมาตีซี่ตีซี่นี่คือ นอนกันบ้างไม่ได้นอนกันบ้างนะเมื่อคืน นอนกันบ้างไม่ได้นอนกันบ้างผมก็มานอนพอตอน หกโมงเช้าแล้ว แล้วก็บรรยากาศบนนู้นตอนเช้าดีอากาศดีมากเลยครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู อีกนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยครับผมแจ้งเตือนไว้เลยคนแรเลย เดี๋ยวผมกับการโบไปกับเรา รอบน้ำไม่ ขึ้นเข้าไม่ลงเลก็ลงห้วย ย่างแล้วนะ ไปครับผมวันนี้